คุณเคยรู้สึกว่าเวลาที่คุณอยากจะได้ชีวิตหรือวิถีชีวิตบางอย่าง เช่น ความร่ำรวย และคุณรู้สึกว่าคุณไม่คู่ควรไหมครับ กี่คนในที่นี้ที่รู้สึกว่าบางครั้งเนี่ยเราอยากได้บางสิ่งเช่นนาฬิกาแพงๆนะครับ กระเป๋าที่แพงๆหรือวิถีชีวิตที่คุณชอบ บางครั้งเนี่ยทำไมเราเผลอว่าเราไม่คู่ควรเฮ้ยฉันไม่มีปัญญาหรอกเฮ้ยฉันไม่ดีพอ สิ่งนี้มันมาจากการที่เรากำลังไม่ซื่อสัตย์กับตัวเองครับ เรากำลังทรยศตัวเองคำว่าไม่ซื่อสัตย์และทรยศตัวเองเนี่ยเกิดจากอะไรครับ เกิดจากการที่คุณเนี่ยไม่ได้รู้สึกเลยว่าคุณมีผลลัพธ์เล็กๆในทุกๆวัน ถ้าวันนี้คุณเริ่มตั้งแต่วันนี้นะ และคุณเริ่มเก็บสะสมความสำเร็จเล็กๆทุกวัน บางคนชะล่าใจครับว่าเฮ้ยความสำเร็จมันเล็กไปมันคงไม่มีเอฟเฟกต์กับชีวิตหรอก คนที่เขาประสบความสำเร็จเนี่ยเขาจะเก็บสะสมความชื่นชมยินดี ความสำเร็จเล็กๆน้อยๆทุกๆวันครับ เพื่อให้ตัวเองเนี่ยข้อหนึ่งมีกำลังใจ มีแรงจูงใจ มีแรงบันดาลใจก่อน เมื่อคุณมีสามอย่างนี้ครับ ไม่ต้องให้ใครมาชื่นชมก็ได้ ไม่ต้องให้ใครมาถีบก้นคุณแล้วค่อยทำก็ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะเริ่มลงมือทำทันที สิ่งสำคัญคือถ้าเกิดว่าคุณซื่อสัตย์กับตัวเองได้ เช่น ฉันจะไลฟ์สดทุกเก้าโมงเช้าโอเค คุณลุกขึ้นมาแล้วคุณก็ไลฟ์สดเก้าโมงเช้า แบบนี้คุณกำลังเคารพตัวเองครับ คุณบอกว่าคุณจะตื่นเจ็ดโมงเช้าเพื่อมาออกกำลังกาย แบบนี้คุณกำลังเคารพตัวเองครับ คุณบอกว่าคุณจะอ่านหนังสือก่อนนอน คุณกำลังเคารพตัวเองครับ เมื่อใดก็ตามที่คุณเนี่ยสร้างการเคารพตัวเองได้ จากการที่มีพันธสัญญาเล็กๆน้อยๆกับตัวเอง เก็บความสำเร็จเล็กๆน้อยๆทุกวัน แบบนี้ครับคุณจะรู้สึกคู่ควรเพราะว่าคุณรู้ดีว่าคุณกำลังทำอะไรอยู่ และสิ่งนั้นเป็นการเติบโต ไม่มีมนุษย์คนไหนครับที่รู้สึกงี่เง่า ที่ตัวเองกำลังทำสิ่งที่เติบโตแล้วรู้สึกแย่หรอกครับ เพราะฉะนั้นถ้าคุณอยู่ในเส้นทางของการเติบโต มันก็จะมีอารมณ์สภาวะความรู้สึกที่ฉันรู้สึกเติบโต พิมพ์พร้อมกันครับ ฉันรู้สึกเติบโต โอปป้าอิสาน Master Coach เอ็น แอล พี สวัสดีครับ